ก๋วยเตี๋ยวเจ๊นงคราญอันเนี้ยน่าจะตัวแตกจริงคือทีเด็ด เป็นประมาณนี้ชอบชื่ออ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับกินให้ตัวแตกหายไปนานมากๆ คือเราเนี่ยหายไปนาน เพราะว่าเราไม่รู้จะกินอะไรทุกคนกินเดิมๆแล้วจะแบบว่าไม่ตัวแตกนะหลังจากล็อกดาวน์เนี่ยตัวแตกจริง แต่ว่ากินของเดิมๆวันนี้ก็เลยอ่ะกลับมาดีกว่าเพราะว่าคลายล็อกดาวน์เลิกเคอร์ฟิวต่างๆแล้ว ทุกคนจะเห็นว่า station มีการเปลี่ยนไปเราบรรดาก๋วยเตี๋ยวพวง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาฮิตมาก เพราะอันเนี้ยแก้วเห็นมาจาก TikTok แก้วเป็นคนที่เล่น TikTok เยอะ อันนี้นะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ๊นงคราญอันเนี้ยน่าจะฮิตนะ เพราะว่าเห็นขายใน Shopee เยอะมากคือ
เราจะกินสามรสเลยไหมวันนี้
สามรสเลย
จัดเต็มเลย
จัดเต็ม แต่ว่ามีลูกชิ้นโฟกัสค่ะ
หิวแล้วนะ
เราผักของเรา
นี่
มันคือผักจากส้มตำที่เหลือเมื่อวานแช่ไว้ยังดูดีและใช้งานต่อได้ อันนี้ต้องนำเหนอหน่อยทุกคน มันเป็นหม้อชาบูที่ มัน work มากสำหรับคนที่แบบอยู่แค่1คน2คนอะไรอย่างเงี้ยได้เลย เพราะว่าเป็นหม้อแบบเล็กๆกระทัดรัดระหว่างตากล้องถ่ายเรานะคะ จะมี ตัวป่วน โอ้โห อะไรเนี่ย
มีลูกค้าด้วย
มีลูกค้ามาซื้ออีกตัวหนึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้ ดึงมาแบบนี้ มันจะสนุกตรงนี้ วันนี้นะคะจะกินเส้นเล็กต้มยำ เหล่าเย็นตาโฟ ให้ผู้ชมทางบ้านเลือก อุ้ยช้าไป ให้หอเลือก
เราต้องต้มน้ำก่อนดิ
<laughs> ตายแล้วคุณผู้ชมคะอุ๊ย พอเส้นเล็กมันอืด
อืมไม่อันนี้ต้มเป็นน้ำซุปหรือว่าต้มอะไร
ไหม
ก็คือต้มน้ำร้อนแล้วเราก็ใส่แบบมาม่าปะ
จริงๆอะต้มอย่างนี้เลย
ต้มในนี้ได้เลยโอ้
ว่ะ ไม่จะลวกเส้นก่อนแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำหรอยังไงเริ่มเครียดแล้วอะ
อืม ไม่เครียดดิ
ไม่ใช่มันต้มยังไงเพราะว่าเราจะกิน3อันไง
ไม่งั้นเราก็ต้องทำน้ำซุปก่อน
ทำทีละอันทำทีละอันง่ายสุด
อืม
ทำแล้วก็ชิมทำแล้วก็ชิมไหมเพราะว่าไม่งั้นมันงงเอาอะไรก่อนให้หอเลือกจิ้มมีเหลืองเย็นตาโฟเส้นเล็ก
ใช่ เอาเส้นเล็กก่อน
เส้นเล็กต้มยำ
ใช่เอาเส้นขาวๆก่อน
อ่ะมาเส้นเล็กต้มยำของเรานะราคาเนี่ยซื้อมา3พวงน่าจะ300นะของข้างในอุ้ยเขามีนี่ด้วยฮะ มาดูนี่ไง
อืม เอ อ
เขามีมาให้เลย
นี่คือ
ก็คือกุ้
กุ้งแห้ง
งแห้งมันเป็นก๋วยเตี๋ยวโบราณมันต้องมีกุ้งแห้งไหมต้องไปซื้อไหมนี่ค่ะ มีมาให้แล้วมีกระเทียมเจียวด้วยอุ้ยเหมือนเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแบบจริงจังเลยอะทุกคน 5ชิงโอ้โหอุปกรณ์พร้อมมากลูกเต๋าอะ เต๋าอันนี้ เหมือนปะเอาไม่เคยเห็นหรอ
ไม่ได้ไปทอดนะ
เนี่ยลูกชิ้นอะโคเด้งอะเคยเห็นหรอ
อืม
เขาก็หั่นนะหรือเขาไม่หั่น
ไม่หั่นแล้วเขาใส่เป็นลูกๆหมดแล้ว
อ่ะทุกคนหั่นไม่หั่นบดมาใส่ลูกชิ้นก่อน ถั่ว เดี๋ยวกุ้งแห้งกับกระเทียมเจียวไว้ใส่ทีหลัง น้ำมันยังไม่เดือดเนาะมันเดือดหรือยัง
ไม่รู้ดิ
ลองดูอันนี้ เป็นเหมือนแบบว่าต้มยำน้ำขลุกคลิกอะไรแบบ
ฟ้าเป็นฟ้า
โอ้ยเหมือนแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ลองชิมน้ำนะคะ อร่อยโห น้ำแบบ หูเจ๊นงคราญเจ๊นงคราญเลยอะ
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าใส่น้ำเยอะ
เจ๊นงคราญเลยแป๊บหนึ่งอันนี้คือให้ดูเฉยๆน้ำเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราลวกก๋วยเตี๋ยวก่อน มันต้องเลิศอะเอาจริงนะ เอาจริงนะ เดี๋ยวจัดจานให้สวยงามหุยหน้าตาดีอะ หน้าตาดีอะดูมีสง่าหอมหอมไหม ผักเหลือจากส้มตำค่ะ ก็ใส่ได้ คือน่าจะหอมจากกุ้งแห้งนะในความรู้สึกเดี๋ยวเส้นจะอืดเอาแล้วเส้นอืดแล้ว แต่ไม่อืดมาก เส้นเจ๊นงคราญเขาจะเป็นยังไง เส้นแบบไปแล้วอ่ะ
ใช่ปะ
มันนุ่มมันละลายเลยแล้ว
เปรี้ยวนำเลย
เปรี้ยวนำใช่เปรี้ยวนำมันก็ถูกต้องแล้วเนาะ กินกับลูกชิ้นค่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆให้ดูผัก คำนี้คือทีเด็ด
เป็นไง คือน้ำลายเฮือกเฮือกแล้ว
คนถ่ายเหรอ
คราวนี้เรารู้แล้วเวลาถ้าเราจะถ่ายเนี่ยเราต้องกินให้อิ่มก่อนนะไม่งั้นเราก็จะมานั่ง
<laughs> ไม่ได้สิมันก็จะได้ต้องดูความแบบยั่วๆไปด้วยไงว่าแบบมันน่ากินจริงไหมอะไรเงี้ยแต่คือนี่คือแบบ เลิศเราอาจจะเพิ่มน้ำ โทรศัพท์ใคร
อ๋อ ได้ครับพี่ชาญเดี๋ยววันไหนว่างเดี๋ยวเข้าไปครับพี่
ไม่ขลุกขลิกเท่าเดิมแล้วนะคะระหว่างที่ฮอไปรับโทรศัพท์ มาลองชิมเส้นเล็กมันต้องอย่างนี้เนาะ
อืม นี่แหละคือเส้นเล็กที่ชอบกิน
อร่อยมากทุกคน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊นงคราญนะคะนี่ เรามีอย่างนี้เราตุนแล้วเรียบร้อยถือว่าเลิศลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นตามลูกชิ้นตาม เรายังมีเย็นตาโฟกับบะหมี่เหลืองอยู่นะหมดแล้วนะคะเกลี้ยงเลย นี่ชามต่อไปจะเริ่มขึ้นแล้ว
แล้วก็ดูนี่
<laughs> ทำอะไรกันคะหนูอยากกินด้วย
อื
หนูอยากกินหนูอยากกินด้วย
ม
คานพร้อมเสิร์ฟ นี่คือการหยิบผักใส่มีถั่วก็โอเคนะกินกันหมดเลยอะถั่ว ถั่ว ตามใจมากๆง่ายๆชิวๆอ่ะ
ง่ายๆฟิวง่าย
อยากใส่อะไรใส่ อุปกรณ์ไม่พร้อมในการลวกก๋วยเตี๋ยวนะ มันจะต่างจากต้มยำต้มยำอ่ะคือจะมีความเปรี้ยวขึ้นมาเลยแบบก็ต้มยำแต่อันนี้มันจะมีน้ำเป็นมีความเค็มอ่ะ รู้สึกถึงความเค็ม น่าจะผงสีขาวๆเดี๋ยวแก้วจะใส่น้ำเยอะหน่อยค่ะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะคะ น่าจะได้แล้วอ่ะแต่ว่ามีไปเขียวๆหน่อยมันดีขึ้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใส่น้ำเพิ่มนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเค็มไปนิดนึง จะเทไหมเท เละเทะเละเทะ คนแล้วนะคะตอนนี้คนให้เข้ากันแล้วก็เพิ่มน้ำเดี๋ยวชิมน้ำซุป ก่อนนี่ ดีขึ้นเป็นน้ำใสแบบ กลมกล่อมนัว นัวมากขอชิมเส้นบะหมี่เหลืองเขานะคะเพราะว่าบะหมี่เหลืองเขาค่อนข้างจะแบบเป็นเล็กๆแบบนี้ อร่อย เส้นประมาณนี้แล้วนุ่ม ไม่เหนียวไม่เหนียวมากอ่ะคือนุ่มอร่อยมากเป็นเส้นบะหมี่เหลืองที่อร่อยถ้าเรามาดีเลยแก้วไม่ต้องการอะไรเพิ่มเลยพอแบบน้ำเพิ่มขึ้นอะไรขึ้นครบกลมกล่อมมากๆ อร่อยสุดๆ ดีไม่ดีไม่รู้หมดแล้วมานั่ง
หวานเหมือนแบบน้ำต้มกระดูกอะไร
หวานผงนัวเนี่ยแหละ
อืม
เจ๊นงคานให้เยี่ยมไหมให้เจ๊นงคานเยี่ยมไหมอ่านชื่อเขาถูกปะนงคานหรือนงอะไร นงครวน
นงคราน
นงครานให้เยี่ยมไหม
ให้เยี่ยมครับ
ท้ายแล้วค่ะก็จะเป็นเย็นตาโฟเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรข้างในบ้างแต่ทุกคนน่าจะเห็นตรงนี้อันนี้คือการแต้มติ่งเนื้อไว้นะก็คือจะลองดูเทสของอยู่ตาโฟค่ะ พริกค่ะ พริกเหมือนเดิมเริ่มชินแล้วเริ่มแบบทำเร็วลูกชิ้นเหลือแค่4ลูกเท่านั้นไปนะคะกินหมดจริง โหโคตรคุ้มเลยอะ
ฉีกไปเลยครับ
ผักในไอเนี่ย ส้มตำอะ เดอะเสื้อนี่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย รอจนรอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจปล่อยให้รออะไรนะปล่อยให้นานเกินไป มา นี่ โห มันคือเย็นตาโฟจริงๆคนดูเหอะ แต่ว่าฮอบอกว่าเย็นตาโฟเขาต้องมีเกี๊ยว
เกี๊ยวเรา
adapt เอาเองนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมพร้อมอยากดูได้จากผัก4อันพอ นี่ อินเสิร์ตนะคะอันนี้คือเย็นตาโฟ เจ๊นงคลาน ชอบชื่ออ่ะ ร้อนร้อนเฮ้ยมันเข้าอ่ะไอ้ข้าวโพดไอ้เนี่ยกินเปล่าๆมันไม่ค่อยอร่อยนะ
อื้อหือน้ำลายไหลเชย
ร้อน ร้อน
อื้อหือ
ร้อนมากเลย
อื้อหือ
ร้อน รสชาติของเย็นตาโฟเนี่ยก็จะเป็นเย็นตาโฟทั่วไปเลยแต่ว่าพอเขามีเหมือนพริกเผาใช่ไหมฮะพริกเผาแล้วก็พริกธรรมดามาใส่รวมกันนะมันทำให้แซ่บขึ้นแล้วก็แบบไม่จืดชืดนั่นแหละก็คือมีพริกทำให้ทุกอย่างมันดูแบบแซ่บขึ้น ชนกันไหมกริ๊ง สดน้ำตาม วางทับเข้าไป เข้ากันมาก
มันเป็นแบบเย็นตาโฟแบบเหมือนสมัยเด็กๆอ่ะที่เราเคยกินตามหมู่บ้านตามอะไรอย่างเงี้ยนะ feel มันประมาณนั้นนะใช่รสชาติอะ
ประมาณนั้นเลยอ่ะเหมือนแบบว่าป้าป้าเอาเส้นเล็กน้ำอะไรอย่างเงี้ยใครที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะเขาก็จะมีบางจุดก็เป็นแบบ
ใช่ อืม
ริมคลองหรือไม่ก็แบบแถวบ้านเราอะไรเงี้ยเนาะประมาณ
ใช่ เป็นริมคลองเป็นเพิงไม้อย่างเงี้ยอืม
เป็นเพิงๆอะไรประมาณนี้เลยเรียบร้อยนะคะทั้ง3เมนูนะเส้นเล็กต้มยำน้ำใสเย็นตาโฟนะคะซึ่งมันก็โอเคมากๆเลยถ้าใครไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มก็คือต้มแค่นั้นก็สามารถกินได้กินให้ตัวแตกในวันนี้นะคะเราห่างหายไปนานมากจริงๆที่อยากให้ทำอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์บอกกันดูเนาะเพราะตอนนี้ก็คือเริ่มเปิดใจแบบว่าใครอยากให้แก้วทำอาหารอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวจะมีคนชิมก็คือ
ผมครับ
โอเคก็3อย่างนี้มาโหวตกันว่าชอบอะไรที่สุด สับอ่ะของก่อนเอ้ยพูดพร้อมกันก็ได้1
พูดพร้อมกันเลย
2 3 ต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อะไร <laughs> มันครบมันแบบมันกลมกล่อมแล้วมันก็แบบมันเปรี้ยวแต่ว่าแก้วเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินเปรี้ยวขนาดนั้นยังแบบรู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะรสแล้วก็แบบเส้นเล็กคือรสอ่ะหนัก
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก็หนัก
<laughs> หนักอ่ะ
ก็ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับเพราะว่าหนึ่งมันเครื่องที่ก็คือเซอร์ไพรส์ก็คือกุ้ง
เครื่องถึงเครื่องถึง
ใช่เครื่องถึงแล้วก็มีกุ้งแห้งคือมันได้ feel แบบเราย้อนไปกินนะครับ
จริง
ตอนมันบานไปกินแบบสมัยก่อนนะครับที่ประทับใจก็คือตรงนี้แล้วก็น้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือโอเค
วันนี้ก็ขอตัวลากันไปเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะมีอะไรพูดคุยกันใต้คลิปเลยวันนี้ลากันไปแล้วค่ะบ๊ายบาย